นักร้องหนุ่มทรมาน หึงแต่แสดงออกไม่ได้เมื่อหนุ่มๆมาจีบแฟนนักร้องคนสวย เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน ระหว่างจ๊ะนงผณีมหาดไทยและแฟนหนุ่มแจ็ค ธนพล โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นแม้จะไม่ค่อยมีภาพมุ้งมิ้งให้เห็นเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าเขาสองคนรักกันดี มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังอยู่บ่อยครั้ง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวความคลั่งรักของพวกเขาที่น้อยคนจะรู้ ซึ่งสาวจ๊ะได้เล่าให้ฟังผ่านทางรายการชำแหละโซเชียล ที่มีบางช่วงบางตอน ที่สาวจ๊ะได้เล่าถึงความหึงหวงของหนุ่มแจ็คที่รับรู้ว่าจ๊ะเองก็มีหนุ่มๆเข้ามาจีบมากมาย แม้ว่าจะรู้ว่าเธอเองก็มีแฟนหนุ่มแล้ว ซึ่งจ๊ะก็ถึงกับบอกว่า แต่เขาแสดงออกไม่ได้ เขาทรมานมากนะทุกคน หก ปีนี้พูดตรงๆ เขารู้ว่าหนูมีวิธีปฏิเสธยังไง แม้แต่ตั้งแคปชั่นใน เฟซบุ๊ก ว่า คอแห้งแต่ไม่ได้หิวเหล้าหิวเธอ เขายังไลน์มาเลย จนต้องลบออก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ